ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนลูกค้าที่ซื้อบอร์ดไฟไปใส่เองนะครับ ก็มาดูกันในส่วนของบอร์ดไฟก่อน ในบอร์ดไฟมันก็จะมีชุดบอร์ดไฟนะครับ ท่อนนี้ก็จะเป็นชุด control แอล อี ดี ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟ เวลาที่ผมส่งไปจะส่งไปทั้งทั้งหมดชุดนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันต่อไว้อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งอะไร ก็มาดูที่ตัวตัวสายไฟสายไฟเข้าตรงนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยคือเราต้องเปิดบอร์ดรถลงมาก่อน ทีนี้ให้มาดูหาสายไฟอะครับ ในเนี้ยมันจะมีสายไฟอยู่ประมาณชุดหนึ่ง เส้นหนึ่งที่มันเป็นหัวสองพินอย่างนี้ขาวเป็นดำกับแดง เป็นสายที่ว่างอยู่ ซึ่งมันหัวมันจะพอดีกับให้ต่อให้ต่อกับชุดชุดไฟตัวนี้อ่ะเห็นไหม ดูให้ให้ให้ลูกค้าดูดีๆนะครับ ว่ามันบวกลบเนี่ยมันตรงกันไหมอ่าถ้ามันตรงกันก็ต่อได้เลย ก็คือบอร์ดไฟก็สามารถใช้ได้อ่าเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อแล้วนะปึ๊บผมเปิดไฟหน้าปึ๊บอ่าลองมาดู บอร์ดไฟก็จะติด ทีนี้ก่อนต่อเราก็สามารถทำการเช็คเบื้องต้นอีกอย่างหนึ่งได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ก็จะต้องใช้มัลติมิเตอร์เป็นตัวช่วยสำหรับใครที่มีก็จะง่ายหน่อยอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก่อนที่เราจะต่อบอร์ดไฟอย่างแรกเลย เราก็อ่าปิดรถก่อน ทีนี้หัวปลั๊กตัวเนี้ยเราไม่มั่นใจว่าไฟมันออกไหม อันนี้ผมปิดไฟแล้วนะ เช็ควัดขั้วบวกขั้วลบก่อนอ่าผมวัดขั้วบวกขั้วลบปุ๊บที่มิเตอร์อ่ามิเตอร์มันยังไม่ขึ้นไฟนะมิเตอร์ไม่ขึ้นไฟอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟนะครับเปิดไฟปุ๊บอันนี้ไฟแล้วนะ เปิดไฟแล้วนะ มีดูไฟท้ายติด ไฟท้ายติดนะครับอ่าทีนี้มาดูวัดปึ๊บอ่ามีไฟออกนะครับ แต่ถ้าปิดไฟมันก็ตัวโวลต์มันก็จะไม่ขึ้นโวลต์มันก็จะดับไป อันนี้คือเปิดไฟ มาต่อดูปึ๊บอ่าติดนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วเราก็หากาวสองหน้าเนี่ยครับแปะแปะตัวแปลงไฟ อาจจะว่าติดไว้ข้างรถก็ได้ครับ หรือจะแปะไว้บนแบตเตอรี่ก็ได้ แต่ผมแนะนำติดไว้ข้างรถจะดีกว่าอ่าสมมติติดไว้ข้างรถเสร็จปุ๊บเราก็ ปิดแผ่นเนี้ยให้เรียบร้อย แผ่นนี้มันจะเราเราเราหาอะไรกรรไกรอะไรก็ได้เจาะรูนะครับ แล้วก็ร้อยสาย ร้อยสายเข้าไป เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็วางบอร์ดลงไปแบบนี้ แล้วแต่สายพอมันร้อยเข้าไปมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็บอร์ดใหญ่ บอร์ดเดิมรถเนี่ยครับ วางทับ แล้วก็ขันน็อตเป็นอันว่าเสร็จสิ้นประมาณนี้ ขอบคุณครับ